แชร์ประสบการณ์นะครับ สมัครบัตรเครดิตแล้วไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านเพราะเหตุผลอะไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาแชร์ให้ฟังนะครับ โอเคไปดูครับ
I was busy thinking.
วันนี้เราแชร์ประสบการณ์นะครับ เพื่อนๆก็เอามาจากน้องนะครับ น้องที่ผมที่ทำงานนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าผมมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะสมัครบัตรเครดิตก็สามารถคลิกลิงก์นะครับ ใต้คลิปเข้าไปสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ อย่างที่เอารูปมาให้ดูก็จะเป็น First Choice ใช่ไหมครับ อย่าง First Choice เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายใบนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสมัครเนาะ ก็สามารถเลือกใบได้เลยนะครับเนี่ยเลือกได้เลยจิ้มได้เลยครับว่าอยากได้ใบไหนแล้วก็ กรอกข้อมูลนะครับ ส่งเรื่องให้เจ้าหน้าที่ครับ เดี๋ยวพอเจ้าหน้าที่เขารับเรื่องเขาจะ ติดต่อกลับมาแล้วก็พูดคุยถึงขั้นตอนนะครับว่า เราอะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนสมัครตอนนี้นะครับก็จะมี เรื่องของกระเป๋านะครับ กระเป๋าเดินทางที่จะแถมนะครับ แถมแบบไหนก็คือถ้าได้บัตรมาก็เขาก็จะมียอดให้เราใช้นะครับ ถ้า ใช้ตามยอดที่เขากำหนดปุ๊บเราก็จะไปแลกรับกระเป๋าได้นะครับ ใบนี้ก็สวยอยู่นะ อ่ะโอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก็คือผมก็เอาลิงก์ให้ น้องนี่แหละครับไปสมัคร น้องเขาก็สมัครแล้วก็บอกว่าไม่ผ่านนะครับ ผมก็ถามว่า เขาให้เหตุผลว่าอะไรเนาะเขาบอกว่า ประมาณว่า เขามีหลายใบเว้ยก็คืออย่างสมมุติว่า มี First Choice อยู่แล้วใช่ไหมครับ มีอยู่ประมาณ 2-3 ใบละ ทีเนี้ยอยากจะได้กระเป๋าของ First Choice อีกนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเรามี First Choice อยู่ประมาณ 4 ใบ แบบเนี้ย โอกาสที่จะสมัคร ไม่ผ่านเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ เพราะว่า บัตรเครดิตเยอะเกินไปนะครับ เขาเอามาคำนวณกับค่าใช้จ่ายรายรับ รวมนะครับหนี้สินภาระหนี้สินรายได้รวมเนี่ยเขาก็จะมาคิดกันว่าเอ๊ะมันไม่ balance กันนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าสมัครไม่ได้นะครับ ก็เลยแนะนำว่า ถ้าจะเป็นสายสมัครบัตรเครดิตเอาของเนาะเราก็จะเอาของอย่างเดียวแหละ ไม่ได้สนใจว่าจะต้องใช้อะไรมากมายนะครับ ก็เลือกนะครับ ให้เลือกเก็บใบหลักไว้นะครับ แล้วก็ใบเสริมเนี่ยใบไหนที่ได้ของแล้วนะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้ก็ปิดไปก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องปิดก่อนแล้วค่อยไปสมัครใหม่นะครับ เขาก็จะมีระยะเวลานะ อย่างบางใบก็ต้องปิดใบเก่าประมาณ 1 ปีขึ้นไปอะไรแบบนี้ต้อง ถามข้อมูลให้ดีนะครับ สรุปคือปิดใบเก่าก่อนแล้วค่อยไปสมัครใบใหม่นะครับไม่ใช่ว่าปิดแล้วสมัครได้เลยนะ บางทีมันมีเรื่องของระยะเวลานะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของคำเตือนนะครับที่ต้องเน้นย้ำนะครับคำเตือนเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับ คือถ้าเพื่อนๆไม่อ่านคำเตือนเนี่ยมันก็จะเป็นโทษนะครับ ถ้าเป็นของบัตรเครดิตก็จะประมาณว่าใช้นะครับเท่าที่จำเป็นแล้วก็สามารถชำระคืนแบบเต็มจำนวนตามกำหนดได้นะครับจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีนะครับทำยังไงถึงจะไปถึง 16 ใช่ไหม ก็ จ่ายเลทนะครับไม่จ่ายบ้างนะครับ ผ่อนบ้างนะครับจ่ายขั้นต่ำบ้างแบบเนี้ย สักพักครับเดี๋ยวมันไปถึงเลท 16 แน่นอนนะครับถ้าไม่อยากไปถึงเนาะ ก็จ่ายตามที่ยอดบิลเขาทวงมานะครับเดือนเท่าไหร่ กี่เดือนก็จ่ายตามกำหนดแล้วก็ไม่ต้องไปจ่ายขั้นต่ำนะครับทีเนี้ยเราก็จะไม่เป็นหนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะสมัครนะครับเอาของแถมนะครับอย่างกระเป๋าเนี่ยก็มีนะครับเพื่อนๆสามารถสมัครอย่างที่ผมบอกได้นะครับลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงมานะผมก็จะมีหลายใบเลยนะครับ ก็หมวดสมัครบัตรเครดิตก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับมีหลายเครือเลยนะครับ แล้วก็มีพวกร้านที่เป็นคอมพิวเตอร์มือถือนะครับ แท็บเล็ตนะครับซื้อได้นะครับแล้วก็สินเชื่อบ้านนะครับสามารถขอออนไลน์ได้สินเชื่อรถยนต์ขอออนไลน์ได้นะครับอุปกรณ์กีฬาหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์พวกนี้มีหมดเลยนะครับก็เข้ามาดูลิงก์ได้เลยนะถ้าสมัครผ่านลิงก์ Affiliate ผมก็จะได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยเท่านั้นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสวัสดีบ๊ายบายจ้า โอเคประมาณนี้ครับสมัครบัตรเครดิตนะครับใช้บัตรเครดิตก็ระมัดระวังนะครับใช้เท่าที่จำเป็นนะครับโอเคครับ